แมนยูเตรียมคว้าราสมุสฮอยลุนเอายิงทีมชาติเดนมาร์กของอตาลันตามาล่าตะข่ายในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากเป้าหมายหลักอย่างแฮร์รี่เคนหัวหอกท็อตแนมฮอตสเปอร์มีค่าตัวที่แพงเกินไปทำให้ต้องหันไปหาราสมุสฮอยลุนที่มีค่าตัวถูกกว่าและในขณะเดียวกันดิกเอเลนติสื่อข่าวชั้นนำรายงานว่าเอริกเทนฮากได้ทำการพูดคุยทางโทรศัพท์ในเบื้องต้นแล้วและดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีก็กระตือรือร้นที่จะย้ายมาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดของแมนยูไนเต็ดอย่างมากซะด้วยและในซีซั่นที่ผ่านมาราสมุสฮอยลุนเนี่ยเบิดฟอร์มได้สุดยอดมากโดยการซัดไปแล้ว สิบ ประตูจากการลงเล่น สามสิบสี่ เกมนั่นเองรวมทุกรายการและของอตาลันตาและยังมีการเปรียบเทียบได้ว่ามีสไตล์การเล่นใกล้เคียงกับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์กองหน้าแมนซิตี้อีกซะด้วยอ่าและราสมุสฮอยลุนเนี่ยมีสัญญากับอตาลันตาถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด และมีค่าตัวราวถึง สี่สิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวยังก็ถูกกว่าแฮร์รี่เคนนั่นเองและแถมเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าเป็นแฟนตัวยงของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซะด้วยหากแฟนผีทุกคนได้ยินข่าวนี้แล้วคิดยังไงอยากได้ราสมุสฮอยลุนหรือเปล่าคิดยังไงคอมเมนต์กันมาสิครับแต่ได้ก่อนก่อนที่จะจากกันไปอย่าลืมกดติดตามพี่เต๋าจีปีศาจแดงกดไลค์กดหัวใจกดบันทึกรายการโปรดและกดติดตามมาเยอะๆด้วยเด้ออย่าช้า